สวัสดีค่ะ เปิ้ลนะคะจาก Everyday Studio นะคะก็เป็นดีไซเนอร์ที่ออกแบบเฟอร์นิเจอร์ต่างๆให้กับแบรนด์ Everyday ด้วยวันนี้นะคะเปิ้ลก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังในเรื่องของเก้าอี้ เก้าอี้ของเรามีหลายตัวแต่ตัวที่เปิ้ลเลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังเนี่ยค่ะเป็นตัวที่ลูกค้าบอกว่านั่งสบายที่สุดของแบรนด์ Everyday ก็เป็นเก้าอี้ในคอลเลกชันที่ชื่อ sofie นะคะซึ่ง sofie เนี่ยจะมีมา2แบบก็คือแบบนี้คือเรียกว่า sofie chair ไม่มีที่เท้าแขนแล้วก็ sofie armchair เป็นรุ่นที่มีที่เท้าแขนทำไมถึงชื่อ sofie เพื่อนๆพอทายกันได้ไหมคะ ก็ที่มาของเก้าอี้รุ่นนี้ค่ะมันมาจากความตั้งใจของเราในทีมดีไซเนอร์ค่ะว่าเราอยากออกแบบเก้าอี้ที่ดู soft ดูสบายสบายตั้งแต่การนั่งสบายตั้งแต่การมองรูปทรงของมันดูนุ่มดูละมุนดูน่าสบายแล้วก็ ทั้งการที่ผู้ใช้งานสามารถเข้าไปนั่งได้นานๆเป็นการรองรับการใช้งานได้อย่างเต็มที่ก็เลยเป็นที่มาของ sofie ซึ่งมาจากคำว่า soft ละมุนก็คือนุ่มเป็นเก้าอี้ที่นั่งนุ่มสบายรับเต็มเต็มหลังแล้วก็รูปฟอร์มรูปทรงก็คือจะกลมกลืนหมดเลยค่ะก็คือเราเลือกใช้เป็น ไม้กลึงกลมแล้วก็ลบมุมต่างๆเพื่อให้ เกิดภาพลักษณ์ที่ดูละมุนไม่มีมุมไม่มีเหลี่ยมให้ติดขัดสายตา นอกจากดูข้างหน้าแล้วจะดูละมุนแล้วถ้าเพื่อนๆดูข้างหลังก็จะมีลูกค้าหลายๆคนบอกว่าเอ้ยเป็นเก้าอี้ที่น่าสนใจเพราะว่าเวลาเราวางเก้าอี้แล้วเราเดินมาด้านหลังจับเก้าอี้มีที่จับสามารถดึงเก้าอี้ได้แล้วก็ค่อนข้างที่จะเรียบง่ายแต่ดูดีก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่น่าสนใจของ sofie chair นะคะ sofie chair นั่งสบายแต่ว่าจริงๆแล้วขนาดของ sofie chair ไม่ได้ใหญ่ไปกว่าเก้าอี้ปกติเลยเก้าอี้ปกติขนาดจะอยู่ที่ 45 เซนติเมตรค่ะแต่ว่าตัว sofie chair เนี่ยค่ะจะใหญ่ขึ้นนิดเดียวจะอยู่ที่ 46 เซนติเมตรแต่ว่าก็จะทำให้ คนที่นั่งเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่ามันเล็กหรือมันนั่งไม่ถนัดยังไงตัว sofie chair เนื่องจากไม่มีที่เท้าแขน ไม่ว่าผู้ที่นั่งจะตัวใหญ่หรือตัวเล็กก็สามารถนั่งได้อย่างสบายหลังรับได้เต็มๆอย่างเปิ้ลเป็นผู้หญิงก็นั่งสบายอยู่ละตัวไม่ได้ใหญ่มากเท่าไหร่แต่ถ้าเป็นแบบผู้ชายตัวใหญ่ๆลูกค้าเปิ้ลมาก็ยังนั่งสบายอยู่เขาก็ยังบอกอยู่ว่ารับได้เต็มด้านหลังนะคะแต่ว่าถ้าเป็น sofie armchair ก็จะเป็นอีก mood หนึ่งต่อให้มีที่เท้าแขนแต่ด้วยดีไซน์ที่เราหดที่เท้าแขนเข้ามาด้านในทำให้ลุกเข้าออกค่อนข้างง่ายอันนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูถ้าเรานั่งเก้าอี้ที่มีที่เท้าแขนบางครั้งเราจะรู้สึกว่าลุกเข้าลุกออกค่อนข้างยากแต่เนื่องด้วยตัวนี้ค่ะเราแก้ปัญหาตรงนี้ด้วยการหดที่เท้าแขนเข้าไปแล้วก็ ยื่นระยะของที่เท้าแขนออกมาให้พอดีกับช่วงแขน จะไปไม่ถึงช่วงมือนะคะ ก็อยู่ที่ประมาณช่วงแขน แล้วก็รองรับการใช้งานของผู้ที่นั่งได้อย่างเป็นธรรมชาติค่อนข้างสบายเลย แล้วก็ตัว sofie เนี่ยค่ะก็จะ เหมือนเก้าอี้อื่นๆของ Everyday ค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือก mix and match ผ้าสีของผ้าสีของไม้ได้ อย่างที่ตัวที่เรานำมาโชว์เนี่ยเนื่องด้วยมันชื่อ sofie เราก็จะมี option ที่ดูsoft ๆดูนุ่มๆละมุนตาให้เพื่อนๆได้ดู แต่ก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้แนวเท่ๆ แนวค่อนข้างทันสมัยเพื่อนๆอาจจะเลือกคู่สีของไม้กับผ้าที่ดูcontrast กันมากกว่านี้ อาจจะเป็นดำเข้ม ไม้สีเทา ไม้สีอ่อนหน่อยก็จะดูเท่ๆไปอีกแบบ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไรในการเลือกเฟอร์นิเจอร์ สามารถถามพวกเรามาได้นะคะ แล้วก็ติดตามช่อง Everyday Studio ด้วยนะคะ ก็จะมี การเล่าที่มาการใช้งานของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นต่างๆ ที่เราออกแบบตามมาต่อๆไปในคลิปต่อไปค่ะ ก็ยังไงฝากกดติดตามกด subscribe ช่อง Everyday Studio ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ